Kids Hello ค่ะ
ฝรั่งน้อยชวนคุย
Yay!
วันนี้เสนอตอน
Wet Market ซื้อกล้วยหน่อยค่ะ
เช้านี้ที่อุดร พี่เจสสิก้ากับน้องอลิซาเบธมาจ่ายตลาดค่ะ ตลาดสดภาษาอังกฤษเรียกว่า wet market
Today, I'm helping คุณยาย
วันนี้หนูช่วยคุณยายค่ะ
We are at the wet market.
เราอยู่ที่ตลาดสด
คุณยาย wants some tomatoes.
คุณยายอยากได้มะเขือเทศ อลิซาเบธ คุณป้าถามว่าหนูพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
หนูพูดภาษาไทยนิดหน่อยค่ะ The vendors are really friendly.
แม่ค้าเป็นกันเองมากๆ ใจดีมากค่ะ
The vegetables are so fresh.
ผักสดมากๆเลยค่ะ ศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ลองไปดูสิคะ
Kaffir lime leaves.
ใบมะกรูด
Galanga.
ข่า
Lemongrass.
ตะไคร้
Do you know what this is?
รู้ไหมคะนี่คืออะไร
This is black sticky rice.
นี่คือข้าวเหนียวดำ เพื่อนๆชอบทานข้าวเหนียวดำกันไหมคะ
Whew, it's steaming hot.
นึ่งร้อนๆเลย
ขอบคุณค่ะ The food is super cheap here.
ที่นี่อาหารราคาถูกมากๆ
What's that?
นั่นคืออะไร นั่นก็คือปลาไงคะลูก
I feel so sorry for the fish.
หนูสงสารปลาจังเลยค่ะ เดินผ่านมาทางนี้เห็นเต่าเห็นรังผึ้งก็ตื่นเต้นกันใหญ่
Oh, Mommy, I heard those bee nests are so good when you reach inside them. Look at this little guy. He's so cute.
ดูเจ้าตัวเล็กนี้สิคะ น่ารักจังเลย
Little tortoise.
เพื่อนๆทราบไหมคะ เต่าบกและเต่าน้ำแตกต่างกันยังไง เต่าบกที่เท้าจะคล้ายๆเท้าช้าง ขายาว เต่าน้ำเท้าจะแบน ขาสั้น เอาไว้ว่ายน้ำค่ะ
You need a happy home.
เจ้าต้องได้อยู่บ้านที่มีความสุข
Can we please buy them?
ช่วยซื้อเต่าให้หน่อยได้ไหมคะ วันนี้เป็นวันโชคดีของเจ้าเต่าน้อย พี่เจสสิก้ากับน้องอลิซาเบธจะพาเต่าน้อยไปปล่อยแล้วค่ะ
I'm so excited!
หนูตื่นเต้นจังเลย ได้เต่าแล้วจะไปปล่อยที่ไหนมาดูสิคะ ในการปล่อยเต่านั้น เพื่อนๆต้องรู้นะคะว่าเต่านั้นคือเต่าบกหรือเต่าน้ำ อย่าเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำนะคะ สถานที่ปล่อยจะต้องเป็นบริเวณที่มีตลิ่งเพื่อให้เต่าขึ้นมาผึ่งแดดได้ค่ะ
We're releasing them to a happy home. Go home, little tortoise. Bye.
กลับบ้านซะนะเจ้าเต่าน้อย บ๊ายบาย
Thank you for watching our videos. Please give us a big thumbs up and subscribe. ขอบคุณค่ะ.